ปัญหาเรื่องขยะทะเลนะฮะเป็นปัญหาหลักของจังหวัดภูเก็ตเป็นปัญหาที่ไม่มีวันจบไม่ว่าเราจะออกไปเก็บขยะทะเลกี่ครั้งกี่สัปดาห์มันก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆการที่จะจบปัญหานี้ได้เราจะต้องกำจัดขยะตั้งแต่ต้นทางเราเลยสร้างแบรนด์PoonSookขึ้นมาทำสินค้าออกมาเพื่อเป็นกิมมิคเพื่อให้ชาวบ้านเห็นคุณค่าของขยะว่ามันสามารถมีมูลค่าเพิ่มได้ก็สามารถสร้างรายได้ให้เขาได้เพื่อให้เขาเก็บเข้าสู่ระบบรีไซเคิลจะได้ไม่ไหลลงสู่ท้องทะเลPoonSookCraft มันเริ่มมาจากที่เราเริ่มออกไปเก็บขยะเองก่อนจนเรารู้วิธีการกำจัดขยะแต่ละประเภทเราเลยสร้างเป็นองค์ความรู้เข้าไปสอนชาวบ้านเราก็เลยเหมือนกับว่าทำเป็นกล่องรับบริจาคขยะกระจายตามจุดตามชุมชนต่างๆในแต่ละเดือนเราก็จะมีรถออกไปวิ่งเพื่อเก็บขยะเหล่านั้นเก็บเข้ามาขยะที่เข้าสู่ระบบรีไซเคิลได้ครับจะต้องเป็นขยะที่สะอาดหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วครับคือเราต้องคัดแยกประเภทก่อนว่าพลาสติกเนี่ยเป็นประเภทอะไรเป็นเบอร์ไหนเพื่อให้สีไม่ปนกันประเภทไม่ปนกันแล้วเราก็เข้าสู่กระบวนการบดแล้วก็มาขึ้นรูปใหม่ในแต่ละปีที่เรารีไซเคิลขยะได้ประมาณ24 ตันต่อปี แนวคิดในการออกแบบเรามี2 part ก็คือ part ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมตัวพวงกุญแจมันเป็นรูปของสัตว์ทะเล10 ชนิดที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วโดยที่เราจะมี tag ข้อมูลไว้ให้ข้างหลังว่านี่คือสัตว์อะไรแล้วก็ขยะพลาสติกมีผลกระทบต่อสัตว์ทะเลเหล่านี้ยังไงอีก part นึงก็คือทำของที่ระลึกที่สื่อถึงวัฒนธรรมภูเก็ตเนี่ยครับเป็นจังหวัดที่กินขนมจีนทั้งวันเลยก็จะมีตะกร้าขยะขนมจีนเนี่ยเยอะมากก็เลยเหมือนกับว่าลองทำที่เปิดขวดอังกูอังกูคือขนมมงคลประจำจังหวัดภูเก็ตก็ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยตะกร้าขนมจีนสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกPoonSookกำลังยื่นจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมผลกำไร 100% ที่เราได้เราจะคืนสู่ชุมชนไปเป็นเรื่องของการจ้างแรงงานเป็นเรื่องของการจัดการขยะสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วก็ไปทำโปรเจกต์ช่วยเหลือร่วมกับโรงเรียนต่างๆองค์กรต่างๆอย่างเช่น Red Plastic คือโครงการแยกขวดช่วยหมอทำโครงการร่วมกับ EJF เป็นโครงการทะเลปลอดแหอวนเนี่ยครับเราจะมีเป้าหมายอย่างเดียวกันคือเราไม่ได้พุ่งเป้าไปที่กำไรสูงสุดสิ่งที่เราต้องการคือจำนวนขยะที่ลดลง จริงๆเป้าหมายของเราคือเราอยากจะปิดบริษัทเพราะว่าไม่มีขยะให้จัดการแล้วเราต้องการเห็นจำนวนขยะลดลงหรือไม่มีขยะเลยบนโลกนี้อาจจะเป็นด้วย1ชาวบ้านเข้าใจวิธีการจัดการขยะเรียบร้อยแล้วหรือ2ไม่มีขยะเหลือให้เราจัดการบนโลกนี้จริงๆเพราะว่าผู้ประกอบการเองชุมชนเองหรือว่าใครๆก็ตามตระหนักถึงเรื่องนี้มากขึ้น